สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูว่าถ้าต้องการหารูปภาพเอามาตกแต่งนะคะ แทนไอคอนสวยๆใน Google Slide เนี่ยทำได้ไหม ไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะพาไปดูค่ะ วิธีการติดตั้งส่วนเสริมนะคะ เวลาที่เราอะค่ะไปหาโหลดไอคอนตามเว็บต่างๆอะค่ะ บางทีเราก็ต้องเข้าเว็บนั้นออกเว็บนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ดาวน์โหลดรูปมาแล้วถึงเอามาใช้ได้บน Google Slide อีกเนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะเขามีส่วนเสริมนะคะ ที่จะช่วยให้เราค้นหาไอคอนได้ง่ายมากขึ้น และเรียกใช้งานได้เลยค่ะสำหรับส่วนเสริมในวันนี้นะคะ เป็นส่วนเสริมนะคะที่เรียกว่า Icon for Slide นั่นเองค่ะ วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ให้เราเข้าไปที่เมนูที่ชื่อว่าส่วนเสริมนั่นเองค่ะ ส่วนเสริมนะคะ คืออะไรอธิบายเพิ่มนิดนึงเผื่อใครไม่ทันคลิปที่แล้วเนาะ ส่วนเสริมนะคะก็คือ โปรแกรมที่มีผู้พัฒนาขึ้นมา แล้วมาช่วยให้การทำงานของ Google Slide ทำงานได้ดียิ่งขึ้น หรือมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งใครก็ได้นะคะที่สามารถที่ชอบเขียนโปรแกรมหรืออยากพัฒนา ก็พัฒนาส่วนเสริมนี้เข้ามาได้ค่ะ ก็เหมือนโทรศัพท์มือถือเราที่ติดตั้งแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมายนั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราคลิกที่ส่วนเสริมเลยนะคะ จากนั้นนะคะแล้วเราก็เลือกไปที่ดาวน์โหลดส่วนเสริมนั่นเองค่ะ อย่างนี้เลย นะคะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะพิมพ์นะคะตรงช่องค้นหานะคะว่าไอคอนนะคะ เราพิมพ์ไอคอน Icon for Slide and Google and Doc ตัวนี้เลยนะคะ คลิกไปหนึ่งครั้งนะคะ เราก็จะเจอเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ Flat Icon นะคะ แต่เรายังเจอ Free Icon for Doc นะคะ Insert Icon โอ้โห เพียบเลยนะคะ เราสามารถติดตั้งได้เลย ฟรีด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้แนนจะเลือกนะคะ ตัวของ Flat Icon ก่อน เพราะว่าเป็นที่นิยมมากๆ แล้วแนนก็มี Account ของที่นี่อยู่ด้วยนะคะ อ่ะ คลิกเลยหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราทำการกดไปที่ติดตั้งได้เลย ซึ่งเขาจะบอกว่ามันสามารถใช้ได้ทั้ง Google Doc Google Slide Google Sheet แล้วก็ Google Form นั่นเองค่ะ อ่ะ ติดตั้งได้เลยนะคะ เตรียมพร้อมการติดตั้งนะคะ ต้องขออนุญาตเราก่อนนะคะ ว่าให้เข้าถึงได้หรือเปล่านะคะ เราก็กดถัดไปนะคะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะอนุญาตได้เลยนะคะ อ่ะ คลิกที่บัญชีที่เราต้องการเนาะ แล้วเขาก็จะบอกว่าอนุญาตอะไรบ้างนะคะ เราก็กดอนุญาตไป ค่ะ จากนั้นนะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ ระบบจะทำการติดตั้งนะคะ เขาก็จะบอกว่าคุณจะพบไอคอนนี้ได้จากที่ไหนนะคะ ถ้าเป็น Google Doc ให้คุณกดที่ Add on ถ้าเป็น Google Slide ให้คุณกด Add on เหมือนกันนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ กดถัดไปค่ะ จากนั้นนะคะ เขาบอกว่าให้เรานะคะจึ๊บจึ๊บคุณจะเริ่มใช้งานคุณต้องตั้งให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนนะคะ ตั้งค่าให้เสร็จสมบูรณ์ในขณะนี้นะคะ เขาก็บอกว่าให้เราอ่ะปิดเบราว์เซอร์แล้วก็เปิดใหม่นั่นเองนะคะ เราก็กดเสร็จสิ้นค่ะ ก็กดปิดไปนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูก่อนว่าส่วนเสริมขึ้นไหมนะคะ เขาบอกอ่ะก็ขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะกดไปที่ Start ได้เลยนะคะ ระบบก็จะขึ้นว่ากำลังทำงานอยู่นะคะ ทีนี้พอเรากด Start นะคะ สิ่งที่เราจะได้มาเราจะเห็นเลยว่าด้านข้างเนี้ยค่ะ เอาเว็บ Flat Icon มาใช้งานเลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเคยใช้เว็บ Flat Icon จะรู้ว่า เฮ้ยมันสวยแล้วมันดีมันดีมากๆจริงๆนะคะ มันมีไอคอนให้เราเลือกงามงามทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะเราก็สามารถเลือกเอามาใช้ในงานของเราได้เลยค่ะ เดี๋ยวนี้ตัวอย่างของแนนนะคะ ที่เปิดเอาไว้แล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของ motion graphic เนาะ เราจะเอาไอคอนที่แทนนะคะ จริงๆแล้วไอคอนหน้าที่ของไอคอนเนาะเป็นสัญลักษณ์แทนคำพูดให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราสื่อสารกันที่ไม่ใช่หนังสืออะค่ะ ปัจจุบันเนี่ยถ้าจะให้จำง่ายเนาะเราจะต้องจำเป็นภาพถูกไหมคะ เราก็เลยใช้ภาพเนี่ยแทน ถ้าภาพสวยน่าสนใจก็ยิ่งทำให้งานของเราเนี่ยจดจำได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะอ่ะ แนนก็จะพูดถึงเรื่องของคำว่า motion graphic คืออะไรนะคะ ก็คือภาพกราฟิกเอามาทำการเคลื่อนไหว แนนก็จะค้นหาคำว่ากราฟิกก่อนนะคะอืมภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้แต่ว่าเว็บไซต์ Flat Icon ต้องบอกก่อนว่าเป็นเว็บไซต์ต่างประเทศที่เราจะต้องพิมพ์ keyword ที่เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ถึงจะหาเจอเนาะ อ่ะพิมพ์เข้าไปแล้วนะคะ เราก็ลองดูว่ารูปไหนเนี่ยที่เราต้องการนะคะ ที่มันเอ้ยมันเข้ากับงานของเรานะคะ เดี๋ยวแนนจะลองเลือกมาสักหนึ่งรูปนะคะ เอาแบบสวยๆเลย อ่ะรูปนี้แล้วกันสวยๆเลยนะคะ รูปใกล้ๆเราเลยนะคะ รูปนี้นะคะ คลิกหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็จะบอกว่าไซส์ที่เราสามารถจะ insert ได้คือไซส์กี่พิกเซลบ้างนะคะ แล้วเราก็กด insert เข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะ รูปภาพจะมาอยู่ใน Google Slide เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการขยับค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้ได้ขนาดที่เราต้องการเนาะ ก็ขยับ เบี้ยวอยู่ อ่ะ โอเค ตรงแล้วนะคะ ต่อไปการเคลื่อนไหวนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองพิมพ์ move ดูว่าเจอไหม อ่า move move นะ movement อ่ะ move ตัวนี้มันคือเคลื่อนย้ายเนาะ อ่ะ พิมพ์ motion เลยดีกว่า นะคะ เพื่อให้เห็นการเคลื่อนไหว มากขึ้นนะคะ หรืออีกคำหนึ่งนะคะ ถ้ายังไม่เจออีกแล้วก็นี่เลย วิดีโอเลย วิดีโอไม่มี media อ่า media ซิ media media ก็น่าจะเจอเนาะ เป็นลักษณะของเจ้าวิดีโอนะคะ หรือเราอาจจะ search คำอื่นๆคำไหนก็ได้นะคะ ที่เราคิดว่าเออมันน่าจะใกล้เคียงนะคะ ใช้คำว่าอะไรดีนะ มี move media ไปแล้วเนาะ ได้อีก motion ก็พิมพ์ไปแล้วใช่ปะ motion ก็ได้นะคะ จริงๆ อ่ะ นี่ก็ได้ค่ะ เห็นง่ายดีนะคะ ชัดเจนด้วยก็คือการที่เคลื่อนที่นั่นเองนะคะ หรือตัวนี้ก็ได้ อ่า โอเค เดี๋ยวแนนเลือกหนึ่งรูปนะคะ ขออนุญาตเลือกหนึ่งรูปเลย รูปนี้นะคะ เป็นไทม์ไลน์แล้วก็ลูกบอลกระเด้ง อ่า ให้เห็นเข้าใจง่ายนะคะ กด insert ไปนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะเอามาไว้ในวงกลมของเรานะคะ เพื่อให้มันดูโดดเด่นนะคะ มากยิ่งขึ้น เราก็เลยไว้ในวงกลมนี้นะคะ ซึ่งวงกลมนี้เราจะเปลี่ยนสีก็ได้ เราก็ใช้เครื่องมือ shape นี่แหละในการวาดขึ้นมา ค่ะ โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้ว เท่านี้แหละเราก็มีเจ้า ไอคอนหรือรูปภาพกราฟิกสวยๆค่ะ เอามาใช้ให้มันเหมาะสมกับงานของเรานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีเยอะมากๆเลย ไหนลองพิมพ์ teacher สิ เมื่อกี้เราหา teacher รูปคนเนี่ย ในคลิปที่แล้วมันหายากมากเลย แต่จะบอกว่าในนี้ค่ะทุกคน มันหาง่ายมากแล้วมันก็น่ารักมากนะคะ ใน Flaticon ซึ่งมันเป็นเครือข่ายเดียวกับ Freepik นั่นเองอะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราลองปิดแล้วเราลองดูสไลด์งานเราสิ ดูหรูหราขึ้นมาทันทีเลยนะคะทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นลองเอาส่วนเสริมนี้ไปใช้งานดูนะคะ มันใช้ได้ครอบจักรวาลจริงๆเลยค่ะ ในคลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดมองหานะคะ ตัวเครื่องมือที่จะใช้ทำ flowchart อยู่นะคะ คลิปหน้าต้องห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะคลิปหน้าเราจะมาดูส่วนเสริมที่ใช้ทำ flowchart กันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ